อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์มีแด่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งซึ่งติดตามข่าวมาหลายๆคลิปด้วยกันนะครับว่าด้วยเรื่องราวของการเกิด ของเด็กไทยในปัจจุบันนี้ว่ามีจำนวนลดลงอย่างน่าใจหายนะครับเมื่อก่อนเนี่ยในประเทศของเราปีหนึ่งมีเด็กเกิดเป็นล้านคนแล้วมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสิ่งที่เป็นที่วิตกของนักประชากรศาสตร์ในปัจจุบันนี้ก็คือว่าจำนวนคนเกิดนั้นมีน้อยกว่าจำนวนคนที่ตายก่อนหน้านี้คนที่เกิดมีมากกว่าเพราะนั้นคนที่ตายก็ตายไปอาจจะตายสัก 600,000 แต่เกิดเป็นล้านก็สามารถที่จะทดแทน จำนวนของผู้คนในประเทศได้แต่พอมาถึงขั้นวิกฤตในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของความไม่มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆคนก็เลยมีลูกกันน้อยลงเนี่ยสุดท้ายในปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กไทยที่เกิดมามีจำนวนน้อยกว่าคนที่ตายไปหมายความว่าไงหมายความว่าในอนาคตข้างหน้าในประชากรของประเทศจะค่อยๆลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงซึ่ง ถ้าหากว่าคิดหยาบๆก็อาจจะดีใช่ไหมเพราะไม่มีใครมาแย่งทรัพยากรธรรมชาติแต่ว่านักประชากรศาสตร์นั้นเขาไม่ได้คิดแบบนี้นักเศรษฐศาสตร์เขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้เขาคิดว่าในที่สุดคนทำงานจะน้อยลงเมื่อคนทำงานน้อยลงมันก็จะเป็นภาระก็คือคนแก่มากขึ้นประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคของผู้สูงวัยที่มีจำนวนมากขึ้นอย่างน่าใจหาย และเป็นผู้สูงวัยที่ไม่มีเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานเพื่อเลี้ยงดูพวกเขาเพื่อที่จะฟื้นฟูเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศนี่คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้อย่างมากมายเรื่องของเด็กเกิดน้อยลงเนี่ยผมตามไปดูหลายๆคลิปนะครับที่มีการวิเคราะห์พี่น้องก็สามารถที่จะตามไปดูได้ตาม YouTube ต่างๆว่าในเรื่องของการที่เด็กไทยมีจำนวนลดน้อยลงเนื่องจากว่าหนึ่งละไม่อยากจะมีลูกบางทีวัยรุ่นหนุ่มสาวอาจจะอยู่กันก่อนแต่งงานซึ่งไม่มีความมั่นคงในชีวิตว่าถ้าเกิดลูกขึ้นมาแล้วนี่จะเลี้ยงดูพวกเขารอดหรือเปล่าเพราะว่าคู่ที่อยู่กันอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่รอดไหมอยู่กันมา 7-8 ปีบางครั้งอาจจะเลิกไปเพราะนั้นหลายคนก็เลยร้องไห้ดีใจเวลาที่มีการขอแต่งงานเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าที่อยู่มาแล้วจะได้ไม่อยู่ฟรีจะได้มีหลักฐานที่มั่นคงเพราะเขาขอแต่งงานแล้วเพราะฉะนั้นการอยู่กันก่อนแต่งงานมันไม่ได้มีความมั่นคงว่าเราจะอยู่กันตลอดไปเพราะนั้นคนพวกนี้จะไม่ค่อยจะมีลูกไม่กล้าที่จะมีลูกกันดังนั้นเมื่อไม่มีลูกเด็กที่จะเกิดมาก็ไม่มีหรือคนที่แต่งงานกันแล้วเป็นคู่อย่างเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วก็ไม่กล้าที่จะมีลูกเนื่องจากว่าภาวะทางเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างภาวะทางสังคมบ้างโรคภัยไข้เจ็บบ้างเพราะนั้นเราก็อย่ามีลูกกันเลยยังไม่พร้อมที่จะมีลูกก็ยืดกันไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะเริ่ม นับหนึ่งเมื่อไหร่ที่จะมีลูกสุดท้ายมันก็ถ่างไปเวลามันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆปี2ปี3ปีก็ยังไม่มีเด็กเกิดใหม่อยู่ดีหรือบางคนบางคู่นะครับขอโทษนะครับอาจจะอยู่ร่วมกันเดี๋ยวถ้ามีลูกขึ้นมามันก็จะไม่สนุกเพราะการที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้เราสามารถไปไหนก็ได้แต่ถ้ามีลูกขึ้นมานี่มันเป็นภาระเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าให้เป็นภาระเลยเราสนุกกันเต็มที่ก่อนดีกว่ามันอาจจะมีคนที่คิดลักษณะเช่นนี้สุดท้ายก็คือก็ยังไม่มีเด็กเกิดอยู่ดีประการต่อมาก็คือว่าทัศนคติทางเพศเปลี่ยนแปลงไปคือคนไม่ได้แต่งงานระหว่างชายกับหญิงอีกแล้วต่อไปนี่มันจะมีหญิงกับหญิงมันจะมีชายกับชายซึ่งทั้งสองแบบนี้มีลูกไม่ได้ชายกับชายก็ไม่มีลูกหญิงกับหญิงก็ไม่มีลูกซึ่งมันค่อยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นทัศนคติในเรื่องทางเพศมันเปลี่ยนแปลงไปมันมีผลต่อการเกิดขึ้นของประชากรหรือเด็กรุ่นใหม่นี่คือเป็นปัญหาใหญ่นะครับผมตามไปฟังดูเป็นบทวิเคราะห์ของนักวิชาการหลายๆคนที่เขาบอกว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วบางทีไม่ใช่เป็นประเทศไทยอย่างเดียวแต่มันหมายถึงทั้งโลกด้วยที่มีภาวะลักษณะเช่นนี้อีกประการหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าเด็กที่มีอยู่แล้วที่พอที่จะเป็นคนระดับวัยแรงงานหรือคนทำงานได้นี่กลับไปติดยาเสพติดถ้าเป็นผู้ชายก็คือไปติดยาเสพติดหรือเสียผู้เสียคนหรือไม่ก็เกิดการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับไม่ได้เป็นชายแท้ไม่ได้เป็นหญิงแท้มันมีหลายเรื่องหลายราวที่มาประกอบกันผสมผสานกันจนกระทั่งว่าเด็กเกิดใหม่ก็น้อยคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะของความเป็นเด็กรุ่นใหม่คนไทยที่มีความสมบูรณ์แบบมันมีปัญหานู่นนี่นั่นไปหมดนะครับเพราะนั้นในภาวะเช่นนี้เนี่ยประเทศของเราแก้ปัญหาอย่างไรแล้วก็บางท่านก็บอกว่าที่เป็นปัญหาเช่นนี้ก็เนื่องมาจากว่าครั้งหนึ่งเราเคยรณรงค์ในเรื่องของการคุมกำเนิดเรากลัวการมีลูกมากกลัวว่าทรัพยากรมันจะไม่พอสุดท้ายเราก็มีแคมเปญมาบอกว่าหญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่2จะมีลูกหญิงก็ได้จะมีลูกชายก็ได้แต่ควรจะมี2คนเท่านั้นสุดท้ายพอปฏิบัติตามจริงๆ2คน2คน2คนคนหนึ่งอาจจะเสียชีวิตขึ้นมาคนหนึ่งอาจจะพิการขึ้นมาลูก2คนเสียหายทั้ง2คนไม่สมบูรณ์ทั้ง2คนบางครั้งก็เป็นอย่างนี้บางทีมี2คนก็เกิดเสียชีวิตเสียคนก็เหลือ1คนเพราะฉะนั้นการรณรงค์เช่นนี้เนี่ยแล้วคนก็ปฏิบัติตามสุดท้ายก็คืออะไรสุดท้ายก็คือเด็กที่เกิดมามีจำนวนน้อยเกิดค่อยๆลดน้อยลงตามสถิติก็บอกว่าลดน้อยลงแต่ละปีแต่ละปีนี่ยังเห็นได้ชัดอย่างมีนัยยะสำคัญเพราะนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ผมตามฟังนะครับวันนี้ที่เขาแก้ปัญหาก็มีอยู่2วิธีด้วยกันก็คือการแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่าให้คนผู้สูงวัยนี่อ่อนแอหรือว่ากลายเป็นคนที่ไม่มีสมรรถภาพไม่มีสมรรถนะในการทำงานทำอย่างไรให้คนที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ยยังคงอยู่ได้ด้วยกับการเป็นคนที่มีคุณภาพอยู่ซึ่งมันก็ยากนะครับในบางครั้งเพราะคนแก่มันก็มีการเสื่อมโทรมไปตามธรรมชาติแต่ว่าจะทำอย่างไรให้เขามีสุขภาพที่ดีก็เลยมีการรณรงค์กันในเรื่องของการทานอาหารที่เป็นประโยชน์การออกกำลังกายการดูแลสุขภาพรณรงค์ทางด้านนี้เพื่อให้คนที่สูงวัยเป็นคนที่สูงวัยก็จริงแต่มีคุณภาพอยู่ไม่ใช่เป็นผู้สูงวัยที่ติดเตียงไม่ใช่เป็นผู้สูงวัยที่จะต้องป้อนอาหารให้แต่เป็นผู้สูงวัยที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองบางครั้งสามารถปลูกผักปลูกหญ้าตามข้างบ้านได้ ซึ่งก่อให้เกิดรายได้ได้ด้วยนี่คือวิธีที่1ในการรั้งไม่ให้สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเร็วหรือด่วนเกินไปประการที่2ก็คือทำยังไงที่เราจะสนับสนุนให้เกิดการมีลูกมากขึ้นซึ่งบางครั้งมันก็ลำบากมันก็ยากนะครับในการที่จะรณรงค์ให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ก่อนหน้านี้บอกว่าหญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่2ก็คือสนับสนุนการคุมกำเนิดแต่วันนี้เราจะมาสนับสนุนให้มีการกำเนิดมันก็เป็นเรื่องยากกว่าจะเปลี่ยนทัศนคติของคนได้มันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมครับผมกำลังพูดถึงภาพรวมของประเทศนะเดี๋ยวผมจะคุยว่าในมุมมองของมุสลิมเราควรจะช่วยกันแก้ปัญหาประเทศไทยเรื่องนี้อย่างไรและก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อสนับสนุนการมีลูกดังนั้นรัฐบาลจึงมีการให้ค่าเลี้ยงดูพี่น้องเห็นไหมครับว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยหนึ่งละจะต้องได้รับการดูแลอย่างดีในเรื่องของสุขภาพเพื่อให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้ได้เติบโตเป็นคนวัยทำงานให้ได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเติบโตแล้วเขาจะไปถูกช่วงจริงเอากับยาเสพติดซึ่งมันมากมายมันเพ่นพ่านอ้านเออยู่ในสังคมสุดท้ายพอโตขึ้นไปมันก็ไปโดนกับยาเสพติดเด็กของเราที่มีน้อยอยู่แล้วกลายเป็นน้อยที่ไร้ประสิทธิภาพไม่มีมันสมองที่จะมาพัฒนาประเทศซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกขั้นตอนหนึ่งอย่างไรก็ตามวันนี้ให้แล้วครับเด็กที่เกิดมาปั๊บเนี่ยไปทำเรื่องกับหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็จะได้นะครับแต่ละเดือนก็จะโอนมาให้เป็นค่าเลี้ยงดูบุตรจนกระทั่งถึงอายุกี่ปีละ 4-5 ปีหรือ6 ปีก็แล้วแต่นี่เป็นนโยบายที่สนับสนุนให้มีลูกเพื่อเราจะได้มีเด็กเกิดขึ้นมาทดแทนกับคนที่ตายไปและเพื่อให้ประเทศของเราอยู่รอดเนื่องจากมีคนที่อยู่ในวัยทำงานวัยแรงงานมากขึ้นไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะต้องสั่งเข้าพม่าสั่งเข้าเขมรสั่งเข้าลาวนะครับคนที่จะมาเป็นแรงงานทั้งหลายในประเทศไทยสุดท้ายคนไทยไม่มีเนื่องจากเราเกิดกันน้อยและคนที่เข้ามาก็คือเป็นคนต่างประเทศและประเทศไทยของเราไม่ถูกยึดหรือครับไม่น่ากลัวเลยครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่พวกเขาเป็นคนทำงานเป็นคนงานแล้วเนี่ยเขาพัฒนาฝีมือของเขาไปเรื่อยๆสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ประกอบการอีก50ปี60ปี70ปี100ปีอะไรจะเกิดขึ้นเขาอาจจะเป็นผู้บริหารกิจการในประเทศไทยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มาจากต่างชาติที่มาจากพม่าที่มาจากเขมรที่มาจากลาวอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลไหมครับถ้าเป็นสิ่งที่น่ากังวลอ่ะเราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้คนไทยของเรามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นให้ได้ทีนี้พอฟังเรื่องราวเหล่านี้ผมก็มานั่งคิดว่าในมุมมองของมุสลิมเนี่ยเราควรจะนะซีฮะห์พูดคุยในกลุ่มของพี่น้องมุสลิมอย่างไรผมอยากจะคุยกับพี่น้องมุสลิมว่านี่คือเวลาอีกช่วงหนึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือกอบกู้สถานการณ์ที่น่าวิตกในประเทศของเราด้วยกับการเพิ่มประชากรให้มีจำนวนมากขึ้นผ่านอะไรล่ะครับหนึ่งเราจะต้องสนับสนุนการแต่งงานการแต่งงานนี่เป็นซุนนะห์นบีและเราจะต้องหลีกเลี่ยงการอยู่กันก่อนแต่งงานให้ได้เราถึงเป็นมุสลิมเป็นเยาวชนมุสลิมจะต้องไม่อยู่กันก่อนแต่งงานเพราะการอยู่กันก่อนแต่งงานนั้น มันเป็นบาปในเรื่องของศาสนาเรายังไม่ได้นิกะห์นิกะห์คือแต่งงานแต่งงานคือนิกะห์เพราะนั้นเราอย่าอยู่กันก่อนที่เราจะอย่าอยู่กันก่อนเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีความมั่นคงเลยและเราก็ไม่กล้ามีลูกด้วยเพราะมันเป็นลูกซินาลูกขึ้นมาจากการทำความผิดนะครับเราเองก็ผิดบาปและลูกที่เกิดมาก็จะมีปัญหาอีกเพราะเป็นลูกซินาเพราะฉะนั้นอย่าอยู่กันก่อนแต่งงานเพราะการอยู่กันก่อนแต่งงานนอกจากมันผิดบาปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเพราะเราไม่กล้ามีไงเพราะมันน่าอายไงเพราะเป็นลูกซินาไงครับเพราะนั้นการแต่งงานเราควรสนับสนุนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนให้มุสลิมนี่มีการแต่งงานเพราะการแต่งงานถือเป็นซุนนะห์นบีการแต่งงานเป็นวิธีการที่เราจะได้อยู่ร่วมกันผู้หญิงผู้ชายอย่างสะอาดบริสุทธิ์และถูกต้องมีวิธีเดียวก็คือแต่งงานอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานไม่ใช่วิธีการที่อิสลามสนับสนุนเพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆครับให้มีการแต่งงานนะครับอย่าอยู่กันก่อนแต่งงานประการต่อมาก็คืออย่าให้สินสอดเป็นเรื่องลำบากอยากจะเตือนพี่น้องมุสลิมที่เป็นผู้ปกครองว่าอย่าให้สินสอดมาเป็นตัวขวางอย่าให้มะฮัรนี่มาเป็นตัวขวางการแต่งงานอิสลามในสมัยรอซูลุลลอฮ์ไม่เคยเอามะฮัรมาเป็นอุปสรรคในการแต่งงานเช่นเจ้าบ่าวมีเงินไม่พอเราตั้งไว้สูงขนาดนี้ตั้งไว้ 3-4 แสนแต่เจ้าบ่าวมี 50,000 การแต่งงานเกิดขึ้นยากทันทีเพราะตัวมะฮัรสินสอดนี่จะมาขวางทางไว้เอาออกไปให้หมดสิ่งขวางทางเหล่านี้เอาออกไปให้หมดต้องดูว่าผู้ชายสามารถแค่ไหนถ้าเขาเป็นผู้นำได้เป็นคนที่มีศาสนาเคร่งครัดในเรื่องอามันอิบาดัตนะครับมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคร่งครัดอามันอิบาดัตอุปนิสัยดีถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยเราให้การนิกาห์เป็นเรื่องง่ายเลยมีเท่าไหร่เอามาเลยแค่นั้นเท่าที่มีไม่จำเป็นจะต้องตั้งสูงไม่จำเป็นต้องรักษาหน้าตาจนกระทั่งมันก่อให้เกิดความเสียหายเพราะอะไรครับเพราะเราต้องการให้การแต่งงานเป็นสิ่งที่มีบารอกะห์อย่าเอาอุปสรรคใดๆมานบีไม่เคยเอาเงินเอาทองมาเป็นอุปสรรคการแต่งงานเป็นเรื่องง่ายมากในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การซีนาเนี่ยประตูซีนานี่มันแคบที่สุดให้ประตูนิกาห์นี่มันเปิดกว้างที่สุดถ้าเป็นเช่นนี้นะครับการแต่งงานเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ถูกสนับสนุนและก็สินสอดไม่มาขวางกั้นไว้เนี่ยให้มีเท่าที่ผู้ชายจะมีความสามารถให้ได้เนี่ยสุดท้ายเราก็จะเกิดครอบครัวมุสลิมและลูกหลานก็จะตามมาประการต่อมาครับอย่าได้กลัวความยากจนครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกในอัลกุรอานชัดเจนครับอย่าได้กลัวความยากจนริสกีทุกคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาแล้วทุกคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดบนหน้าแผ่นดินนี้มีริสกีที่กำกับมาแล้วดูตอนแรกอาจจะลำบากดูเหมือนกับพ่อแม่ลำบากแต่ให้มั่นใจเถอะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดริสกีของแต่ละคนไว้แล้วเราไม่ได้เลี้ยงเองเราแค่ทำหน้าที่เราทำหน้าที่เป็นภาพลักษณ์ของการทำหน้าที่แต่ฮะกีกัตแก่นแท้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดริสกีให้แก่มนุษย์ทุกคนเห็นไหมครับว่าคนลำบากในช่วงแรกผมเจอเยอะแยะมากมายนะครับดูมันว่าเขาลำบากเนื่องจากมีลูก5 6 7 8 9 คนลูกเยอะดูมันเขาลำบากแต่ตอนสุดท้ายพ่อแม่เหล่านี้จะอยู่ได้อย่างสบายเพราะว่า ลูกๆทุกคนเนี่ยรับผิดชอบเพราะฉะนั้นกลายมาเป็นว่าคนที่มีลูกหลานแล้วก็มีความสุขกับลูกหลานและก็ฐานะของเขาในบั้นปลายชีวิตเขาจะอยู่อย่างมีความสุขช่วงแรกเป็นเรื่องของการอดทนแต่พอช่วงหลังเป็นเรื่องของการชุกรต่ออัลลอฮ์เลยล่ะพี่น้องครับมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีลูกกันให้เยอะๆท่านนบีบอกว่าเราไว้อวดประชาชาติของฉันในวันโลกหน้าแต่ก็ไม่ลืมนะครับประการต่อมาที่ต้องไม่ลืมก็คือลูกหลานที่เรามีกันเยอะแยะมากมายนั้นเราจะต้องเลี้ยงดูลูกหลานตามรูปแบบของอิสลามจะต้องให้พวกเขามีการศึกษาศาสนาจะต้องให้พวกเขาทานอาหารที่ฮาลาลันตัยยิบันนะครับแล้วก็พัฒนาพวกเขาเลี้ยงดูพวกเขาอบรมบ่มเพาะนิสัยเขาให้เป็นเด็กมุสลิมที่ดีผมเชื่อว่า 3-4 ประการนี้ถ้าเราช่วยกันทำเราช่วยกันพยายามเราร่วมมือกันสนับสนุนกันทั้งองค์กรบ้านโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นฟัรดูอินหรือโรงเรียนประชาบาลและก็อันที่3ก็คือมัสยิดบ้านโรงเรียนมัสยิด3แห่งนี้ผสมผสานกันเรามีบ้านเรามีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่โต๊ะเพราะมุสลิมมักจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เราจะไม่ทิ้งขว้างคนแก่ๆให้เป็นภาระของสังคมเราจะให้อยู่กับเราพ่อแม่ของเราที่แก่ชราอยู่กับเราอยู่กับลูกอยู่กับบ้านอยู่กับครัวนี่คือซุนนะห์นี่คือแบบอย่างของอิสลามเพราะนั้นเด็กอยู่กับเราคนแก่อยู่กับเรานี่คือประการที่1สร้างครอบครัวประการที่2ก็คือให้มีการศึกษาตั้งแต่อ่านอัลกุรอานก็ถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาหนึ่งให้เรียนฟัรดูอินเสาร์อาทิตย์เพื่อเด็กจะได้รู้ในเรื่องราวของศาสนาแล้วก็ส่งให้เขาเรียนสูงๆเพื่อเขาจะได้จบไปแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพประการต่อมาก็คือมัสยิดนะครับมัสยิดจะต้องเป็นแหล่งสำหรับการอบรมสั่งสอนทุกวันศุกร์ผู้ชายจะต้องไปมัสยิดมีการอบรมมุสลิมะประจำเดือนมีการดูแลในเรื่องของศูนย์อบรมจริยธรรมประจำมัสยิดแต่ละมัสยิดเพราะนั้นถ้าบ้านโรงเรียนมัสยิดได้ประสานมือกันเชื่อเหลือเกินว่าเราจะสามารถสร้างเยาวชนมุสลิมไทยที่มีคุณภาพแล้วทดแทนคนที่ต้องสูญเสียชีวิตไปตามกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะมีคนวัยทำงานเพิ่มขึ้นมากขึ้นขอรณรงค์ให้พี่น้องมุสลิมช่วยเหลือกอบกู้สถานการณ์ที่กำลังวิกฤตในเรื่องของการขาดคนรุ่นใหม่ขาดเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีจำนวนน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยด้วยกับการที่เรามาระดมมาสนับสนุนการแต่งงานอย่าให้สินสอดเป็นเรื่องอุปสรรคนะครับและก็อย่ากลัวความยากจนมีลูกกันเยอะๆและก็เลี้ยงดูพวกเขาตามหลักการของอิสลามเชื่อเหลือเกินว่าเราสามารถที่จะเป็นกลุ่มคนหนึ่งที่จะกอบกู้ช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้ผ่านวิกฤตที่กำลังมีการวิเคราะห์กันว่าต่อไปข้างหน้าไม่กี่ปีนี้จะต้องเป็นปัญหาแน่นอนเพราะเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มรูปแบบขออัลเลาะห์ทรงช่วยเหลือและนำทางพวกเราด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์